บรรยายธรรม the series กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น อี พี สิบแปด แล้วครับ ขอบคุณพระเจ้า ก็เราทุกคนจะมีเวลามีวาระในการรับชมและรับฟังนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ เพราะพวกคุณทุกคนจะไม่พลาดจากพระพรที่พระเจ้าประทานให้ ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อี พี สิบแปด ครับ วันนี้เสนอในตอนที่ชื่อว่าเชื่อเท่านั้นจะชนะโรค โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ใช้ในพระกิตติคุณมาระโกบทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ฟังกันเลยนะครับ ผู้คนคับคั่งตามมา เบียดเสียดกันอยู่รอบพระองค์ ยี่สิบห้า ครับ ที่นั่นมีหญิงคนหนึ่งตกเลือดเรื้อรังมา สิบสอง ปี ยี่สิบหก ครับ นางทุกข์ทรมานมาก เสียเงินหาหมอมาหลายคนจนหมดตัว แต่แทนที่จะดีขึ้น อาการกลับทรุดลง ยี่สิบเจ็ด ครับ เมื่อนางได้ยินเรื่องพระเยซู จึงเดินปะปนกับฝูงชน ตามมาข้างหลังพระองค์ และแตะฉลองพระองค์ ยี่สิบแปด ครับ เพราะนางคิดว่าขอเพียงได้แตะฉลองพระองค์เท่านั้น เราก็หายโรค ยี่สิบเก้า ครับ ทันใดนั้นเอง เลือดก็หยุดไหลและนางก็รู้สึกว่าตนหายโรคแล้ว ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ในนามพระเยซูเราขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายนั้น เรียนรู้พระวจนะของพระองค์ ผ่านพระมาตกิจของพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรพวกเรา เราขอบคุณพระเจ้าในบรรยายธรรม the series ที่เป็นพรให้กับผู้ได้ยินและได้ฟัง ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งและขอทรงนำตลอดไปในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เชื่อเท่านั้นจะชนะโรค โรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพียงแต่เชื่อเท่านั้น เจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในพระกิตติคุณมาระโกนะครับ ได้บอกไว้ ผมตัดตอนมานะครับ เขาไปในบ้านของธรรมศาลา ผู้ที่เป็นนายธรรมศาลาเนี่ยได้เชิญพระเยซูไปที่บ้านเพื่อรักษาลูกของเขานะครับ แต่ระหว่างทางมีคนผู้คนเบียดเสียดมากมายครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นโรคโลหิตตกนะครับ นะครับ หรือตกเลือดตามภาษาบ้านๆ สิบสอง ปีครับ เขาค่อนข้างที่จะต้องบอกว่านางทุกข์ทรมานมากนะครับ เสียเงินเยอะแยะเลยครับ หาหมอจนหมดตัว แล้วอาการก็ทรุดลงทรุดลงครับ คงผายผอมไม่มีแรงนะครับ จะทำอะไรก็รู้สึกว่าแย่ไปหมด เพราะว่า ในความเชื่อของยิวนะครับ คนที่มีเลือดออกจากตัว หรือมีประจำเดือน อันนี้ไม่ใช่ประจำเดือนนะครับ มีโลหิตตกนะครับ จะเป็นมลทินครับสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลาย นี่คือความเชื่อของเขา เอาละครับ เราไม่ได้มาศึกษาหรือวิจัยในสถานะของความป่วย แต่เรากำลังบอกว่าหญิงผู้นี้ทนทุกข์ทรมาน จะไปไหนเลือดก็ไหลตามทาง จะแทรกอยู่ตรงไหน คนก็รู้สึกว่าเป็นมลทินและก็รังเกียจ สิ่งที่เธอทำได้วันนี้คือรู้เรื่องพระเยซูครับ เพราะเธอหมดหนทางแล้ว เงินก็หมดละ จริงไหมครับ ในขณะที่เรามีเงินเราใช้เงินในการตัดสินใจปัญหาหลายอย่าง ทำให้วันนี้เราลืมนึกถึงความเชื่อ สุดท้ายแล้วไม่ใช่เพราะว่าเรางกเงินนะครับ แต่เราทั้งหลายนั้นรู้ว่าเราต้องการการหายโรค เพราะนางป่วย นางต้องการการหายโรค ฉะนั้นนางจึงได้ยินเรื่องของพระเยซูครับ ใครเป็นคนเล่าเหรอครับ เราทั้งหลายที่เป็นคริสตชนเล่าให้เธอฟังได้ครับ ถ้าวันนี้เราเป็นคริสเตียนเราเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้ทุกคนฟัง ทุกคนจะได้ยินเรื่องพระเยซู แล้ววันหนึ่ง เมื่อเธอเปิดประตูรับเอาความเชื่อนี้ เธอจะรู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอด ฉะนั้นเธอมีความเชื่อครับ นางจึงเริ่มยกร่างที่เจ็บป่วยขาไม่มีแรงเพราะเลือดโลหิตตกตลอดเวลา เดินปะปนกับฝูงชนครับ แต่เดินอยู่ข้างหลังพระเยซู และสิ่งที่เธอคิดครับ เธอไม่ได้คิดอุตริอะไรเลยนะครับ นางคิดขอเพียงได้แตะฉลองพระองค์เท่านั้น เพราะเธอรู้สึกว่าถ้าเธอวิ่งไปข้างหน้า ทุกคนเห็นก็จะด่าเธอ เพราะเธอเป็นมลทิน เธอเป็นคนที่ไม่สมควรจะมาอยู่ต่อหน้าพระองค์ นี่คือคนอื่นคิดนะครับ หรือเราทั้งหลายนั้นอาจจะอยู่ในในความเชื่อเดิม สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ และเราไม่กล้าเผชิญความจริง เราจึงขอแตะฉลองพระองค์และอยู่เดินตามหลังพระองค์ไป เงียบเงียบ ก็มีหลายคนครับ ผมเคยได้ยิน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เขาบอกวันนี้เขาไม่สามารถที่จะปรากฏตัวได้ เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้เขายังนุ่งเครื่องแบบอยู่ครับ ยังมีเครื่องหมายในตัวว่าเขาเนี่ยต้องทำหน้าที่ จำได้ไหมครับ เหมือนกับนาอามาน นาอามานบอกกับ เอลิชา ว่าเขายังต้องทำหน้าที่นะ พากษัตริย์อารัมเนี่ยเข้าไปในพระวิหาร เพื่อจะสักการะและไหว้ รูปเคารพต่างๆ แบบเดียวกันครับ คนเหล่านี้หลายคนกำลังปิดบังตัวเอง เพราะเขารับความจริง แล้วความจริงจะทำให้เขานั้นต้องสูญเสียหลายอย่าง นี่คือความคิดของเขาครับ แต่เขามีความเชื่อครับ เขาเพียงแต่เชื่อและขอแตะฉลอง ชายฉลองของ พระเยซูคริสต์ ทันใดนั้นเองเลือดก็หยุดไหล เอเมน ถ้าเรามีความเชื่อทันใดนั้นเอง ชีวิตเราก็หยุด ความบาปทั้งหลายก็หยุด ความพ่ายแพ้ในชีวิตของเราก็หยุด ความอ่อนแอในชีวิตเราก็หยุด การเกเรในชีวิตของเราก็หยุด การหลงไหลสิ่งเสพติด กำลังหลงไหลกับสื่อลามก หรืออะไรก็ตามที่เราอ่อนแอกับชีวิตเราทั้งหมด หยุดครับ หยุดทันที และนาง สิบสอง ปีเนี่ยครับ นางตกเลือด ก็รู้สึกตนหายแล้ว เหมือนกันครับในขณะที่เราทั้งหลายนั้น ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอด วันนี้เราหายแล้วครับ เอเมน เราหายแล้ว เราหยุดทุกอย่างแล้ว ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา และเราทั้งหลายนั้นก็จะได้รับความรอด ขอบคุณพระเจ้าครับ สิ่งที่ นางได้ยินคือได้ยินเรื่องของพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอด พระเยซูคริสต์เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นคำตอบชีวิต พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา ฉะนั้น การที่เขาทั้งหลายนั้น เดินตามครับ เดินตามพระเยซูไป ไม่แปลกครับ ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายนั้นจะต้องเดินตามพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะรับเอาชีวิตของพระเยซูคริสต์ กลืนเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อชีวิตของเรานั้น หยุดครับ หยุดจากความบาปทั้งหมด และเราทั้งหลายนั้น หายแล้วครับ หายแล้วจากความบาปทั้งหมด เป็นคนที่มีพระพร ก็ยังซ้ำอยู่นะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าในโครินธ์ เพราะผู้ที่ เอาสิ่งเก่าๆออกไป แล้วพระเจ้าทรงแลกเอาสิ่งใหม่ของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา และสิ่งเก่าๆก็ทิ้งไป และนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่เสมอ เพราะพระเจ้าทรงโปรดเมตตา แลกเอา ทุกอย่างในชีวิตของเราไป แล้วการแลกของพระองค์นั้นกลับมาดีทุกอย่างครับ พระองค์ทรงแลกเอาความยากจนในชีวิตของเรา เพื่อเราจะทั้งหลายจะมีความร่ำรวย หรือเราทั้งหลายจะพอกินพอใช้ ด้วยการที่พระองค์พระองค์ทรงแลกเอาสิ่งเหล่านี้ไป พระองค์ทรงแลกเอาความเจ็บป่วยออกไปในชีวิตเรา แล้วเราทั้งหลายนั้นก็มีความสุขสบาย พระองค์ทรงแลกเอาความบาปออกไป แล้วสันติสุขเกินความเข้าใจของพระองค์ก็กลับมาอยู่กับเรา เราจึงสามารถดำรงชีวิตอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าได้ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง และโลกแห่งความเป็นจริงที่มีชีวิต และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ที่เราทั้งหลายนั้นได้ยินเรื่องของพระเจ้า ที่วันนี้เราทั้งหลายนั้นรู้ว่าถ้าเพียงแต่เราได้ยินเท่านั้น และเราไม่ปฏิบัติตาม สุดท้ายเราจบครับ แต่หญิงคนนี้ครับเป็นแบบอย่างให้เรา เมื่อนางได้ยินเรื่องพระเยซู จึงเดินปะปนไป จึงเดินออกไปครับเริ่มก้าวออกไปแม้กระทั่งร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยร่างกายที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือความบาปกำลังทำให้เราทั้งหลายหมดแรงต้องจมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับความกระวนกระวาย จมอยู่กับความกลัว สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะเราทั้งหลายต้องการกำลังใจต้องการสันติสุขต้องการความชื่นชมยินดี เอเมนพระเยซูเป็นผู้ตอบคำตอบในชีวิตนี้ ทั้งหมดที่คุณต้องการ แล้วในขณะที่ในสมัยนั้นพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ แล้วพระองค์ทรงให้การแลกของเรานี้โดยการที่พระองค์ทรงตายแล้วพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนแลกเอาความบาปทั้งหมดของเราแล้วส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อมาอยู่ในเราในการที่จะบอกกับเราว่าพระองค์ทรงรักเรา และพระองค์พร้อมจะอวยพรเราให้เรามีศักยภาพพอที่จะดำเนินชีวิตท่ามกลาง ดินแดนที่กำลังคดโกงและวิปลาสอยู่นี้ ดินแดนที่คนกำลังแข่งแย่งชิงดีกัน ดินแดนที่ไม่มีความรักความรักเหือดแห้งไป วันนี้เราจะต้องดำรงชีวิตอยู่ ไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตามที่ทำให้เราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ วันนี้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเรื่องราวของพระองค์ที่ทำให้เรานั้นได้ยิน แล้วเรื่องราวของพระองค์ที่ทุกคนมาเล่าให้ฟังนั้นเป็นเรื่องความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของ เราทุกคน เพียงแต่เราเปิดใจรับเอาพระเยซูคริสต์ครับ รับเอาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ที่พระองค์ทรงพระชนอยู่อยู่กับเราและอยู่ในเรา และเราร่วมกันเพื่อที่จะ รับใช้พระเจ้า และขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราทุกคนเองรู้อยู่แล้วว่าถ้าวันนี้เราติดขัดอะไร และมีความทุกข์ทรมานมากเพียงใด หาคนมาช่วยอยู่หลายคนจนเราหมดเนื้อหมดตัวหมดความคิดหมดกำลัง และสิ่งที่คุณกำลังหาอยู่นั้นบนโลกนี้ คุณหาทุกอย่างแล้ว คุณก็อาการของคุณก็ไม่ดีขึ้น ทรุดลง นอนไม่หลับหน้าดำคล้ำเครียดแก้ปัญหาไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นครับ พระเยซูคริสต์เป็นคำตอบชีวิตสำหรับคุณ เอเมน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บทเรียนบทนี้จะสอนเรา อย่าให้เราทุกข์ทรมานจนถึงสิบสองปีเลยหรือมากกว่านั้น กลับใจใหม่เถอะครับความทุกข์ทรมานจะไม่เข้ามาหาคุณ แล้วสิ่งที่มาแทนที่ จะดีขึ้น ไม่ใช่กลับทรุดลง จะดีขึ้นแน่นอนครับ สนใจ กดติดตามเพื่อรับพระพรกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดจากพระพรนี้ วันนี้ บรรยายธรรม the series ก็จบลงนะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรทุกท่าน เรามาอธิษฐานกันครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีให้ตลอดเวลา เพียงแต่วันนี้ลูกขอเปิดรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอด และขอบคุณพระองค์ที่มีหลายคนมาเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้ฟัง และคนที่ได้ฟังนั้น เขาให้เขารับเอาและรับเอาเมล็ดและเกิดผลในชีวิตของเขาอย่างมากมาย เมื่อเขาประสบปัญหาหาทางออกไม่ได้ ต้องการคำตอบ พระเยซูคริสต์คือคำตอบในชีวิตของคุณ พระเยซูคริสต์ทรงตอบทุกสิ่ง ให้เราทั้งหลายเข้าใจในพระองค์ รับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่ง ฝากชีวิตการดำเนินชีวิตจากนี้ไป ให้เจริญขึ้นทางเดียวและสูงขึ้น ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่ง ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน บรรยายธรรม the series ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตนี้เรารู้จักพระเยซูคริสต์ครับ เอเมน สวัสดีครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ